เศรษฐีดังๆ สาธุสาธุสาธุนะวันนี้หลวงปู่ท่านก็เมตตาลูกศิษย์ลูกหาเหมือนเดิม เหนื่อยแค่ไหนก็ออกมาเหมือนเดิม นะ เออปีนี้แปดสิบแล้วนะเป็นปู่เป็นย่าเป็นพ่อเป็นแม่ของใครๆหลายๆคน นะปีนี้แปดสิบแล้ว
ลงไปหนึ่งถึงตัว
ครับ
นี่ก็ห่างใหม่
ครับ
คือเป็นช่วงนี้เลยว่า
ครับ
อันตรงกลางกลางนั่น ฟ้าข้างไม่ลงไปนั่นเป็นบ่อลงไปบ่อน้ำ
ครับ
อันบางปีนี่ก็ น้ำหมด อันห้าขั้นกันโดครับปฏิปิกอันนั้น สร้างขั้นกันโดไว้
ครับ
มันมองบ้าไม่ครับ แล้วก็โตโน่นตะกอนน้ำใสด้วยโน่นกลางลงไปก็เห็นโอ้โหดู ที่แท้มันข้างลงมากไม่
ครับ ครับ
ต้นข้างกันโนดนะ ข้างกันโนดด้านมันอะไร ตะโนดตะโนดแต่มันน่ะต้นกลาง
ครับ
ต้นกลางน้อย ตะโนด คำภาษาเพชรบุรีว่าอันอันน้ำตาลตะโนดแล้วว่า
ครับ
ไปไปหา มากกว่านี้ เพิ่นไปอยู่ใส่ผู้ดังคอยเห็น
เป็นโมโยอะปู่
บอเป็นโรควิญญาณอีกต่างหาก
ครับ
เป็นโรคของวิญญาณ โรคทิพย์
ครับ
แต่แต่ว่าเธอไปได้หนังสือบอกว่าหน้าโก้หน้าข้าหน้าขี้
ครับ
หน้าคะโบตโกหน้าคะโปติกาหน้าคะปจาโลว่า
ครับ
โอ้ แต่ว่าของเนี่ย มีวิญญาณหน้า อยู่พนะ
ครับ
เพราะอัน หากคำสนโคนนี้มีวิญญาณหน้าอยู่
ครับ
อันบางตัวนี่ มาพิลาโตโห ตนบ่อันมองอันบ่นี่นะ
ครับ
ร้อนร้อนร้อนโตนขึ้นลงไปว่าไม่เองเอง
บักสีดาห่อนน้องบุ๊
เออ อันได้ที่โสภามาโสมาธิดาลงไปนี่
ครับ
ตัวลงไปแล้วห้างไม่กอดไปเลย
ครับ
เฮ้ยขึ้นมาว่าได้
เออ
แปลว่าเป็นโรคจิตอีกต่างหากนะ
ครับ
โอ้เป็นขันรู้นะ
ครับผม
พ่อไปสำรวจแล้วบ่เห็นนั่น ตัวก้องตัวนั่นตัวนี้มิตรหักไม่
ครับ
อยู่พนะ
ครับ
ขออัน หากคำชะโนดคนนี้มีวิญญาณนาคอยู่
ครับ
อันบางปีนี่ มาธิดาโตผู โจรบ้องอันมองอันบ้อนนี่ไหม
ครับ
ร้อนร้อนร้อนโจรขึ้นลงไปว่ามิดเองเก่ง
บักสีดาห่อนน้องบุ๊
เออ อันได้ซี่ศพเรามักศพมักธิดาลงไปนี่
ครับ
โจรลงไปแล้วหากไม่กอดไปเลย
ครับ
เฮ้ยขึ้นมาว่าได้
เออ
แปลว่าเป็นโรคจิตอีกต่างหากวะนะ
ครับ
โอ้เป็นสั่นรู้ว่า
ครับผม
พ่อไปสำรวจแล้วบ่เห็นนั่น โตก้นโตนั่นโตนี่มิตรหากไม่
ครับ
กับมีนิทานหน่อยๆเท่านี้แหละอายุวันโนสุโขพลัง
สาธุสาธุ สาธุนะก็ หลวงปู่ท่านเล่านิทานธรรมนะครับนิดนิดหน่อยหน่อยเนาะนะครับเกี่ยวกับคำชะโนดวันนี้หลวงปู่ท่านได้เมตตานะครับอธิษฐานจิตเล่าถึงข้างล่างนะครับในบริเวณคำชะโนดนะมีแต่หากใหม่ก็นะมีแต่รากไม้นะลึกลงไปประมาณ สี่สิบเมตรนะครับก็จะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เป็นโลกทิพย์เนาะนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อของพี่น้องนะครับชาวไทยนะครับที่ไปกราบคำชะโนดวันนี้ก็ด้วยความเมตตาขององค์พระแม่ครูบาอาจารย์นะครับ พี่กุ้ง อ่าน้องแล้วครับ ยาอมยาดมยามีครบเลย อ่า อ่ะพนมมือไว้นะครับนั่งลงแล้วพนมมือเราจะกราบลาพระ